เออ
ไปคันรู้เลย
มีไซส์ มีไซส์
อ่างมันก็เสียเก็บแล้วไว้คนหนึ่งอะ รุ่นต่อไปอะ เออ รุ่นต่อไปเด้ เพราะว่าไอ้เอกไอ้หยังก็ค้านด้วยเด้ ตีกลุ่มตีไก่เลย ไปกันทั่วแล้วเด้
ปลาน้อย
เนี่ย นินจาฮัตโตเรีย เนี่ย
ไอ้เฮาส้มอันได้มันกินอันได้เฮาอันนั้นเนี่ย
เออ เฮาเฮ็ดไปได้ก็ได้อะ ที่โตที่เฮาต้องยืนพื้นให้ได้ก่อนอันดับแรกอะ โตที่แบบว่า เออ เฮาส้มตัวเนี้ยมันกินอยู่แล้วปะเนี่ย เราก็ค่อยๆซื้อยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้มาปรุงไปเรื่อย
คือเอาสูตรเก่าก่อน
เออ สูตรเก่าก่อน เฮ็ดให้มันกินให้ได้ก่อน
หรืออาจจะเพิ่มมาเป็นจักสองกำมือ มันเพิ่มปริมาณขึ้นอย่างเงี้ย
สมมติตัวซื้อยี่ห้อมันก็ได้สามถุงบ่ละ ก็คือสามสี่ถุงเนี่ยมันกินอยู่แล้วอะ ที่ส้มตก
ก็ได้ใส่ถังไว้
เออ ส่ง
แล้วก็เอาอีกถังหนึ่งมา หอบใส่จากจำนวนที่ตัวอีขยายออกนะ อันนี้กินบ่ เอามาลองเบิ่งเลย
เออ
หรือว่าไอ้กินดีกว่าสูตรที่เฮาเฮ็ดนี่
ว่าสมมติปกติ เอา เฮาใส่แค่สี่ถุงบ่ แล้วเฮาก็ เอ๊ะ มื้อนี้เอาลองเพิ่มตัวนั้นมาอีกถุงหนึ่ง กินบ่อย่างแบบเนี้ย บ่กินก็คือห่อ
เอา คุณก็ได้อะ
เออ นะ
ขั้นแรกนี่หาเด็กก็ได้ที่มันก่อนอะ เอาให้กินก่อน แล้วก็ค่อยๆแต่งเอา
มันเป็นปมอยู่
นี่ที่ได้ครีมได้ มันเปลี่ยนตลอดเลย
เออ หั่นน่ะ
เปลี่ยนเป็นสูตร